กันกรอบยาวๆนะคะกับรองประธานกรรมการของบริษัท YLG Bullion International นะคะคุณพวรรณ์ นวัฒนทรัพย์นะคะว่ากรอบของทางด้านราคาทองคำจะมีทิศทางการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรนะคะหลังจากที่ได้ปรับลงหนักแล้วก็มีการเด้งกลับมาในช่วง หลายวันนะคะตอนนี้เองนะคะเรากำลังติดต่อคุณพวรรณ์ นวัฒนทรัพย์กันอยู่นะคะมาหรือยังเอ่ย ยังเลย <laughs> อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เองยังติดต่อกันยากกันนะคะค่ะช่วงระหว่างที่เรารอคุณพวรรณ์ นวัฒนทรัพย์ตรงนี้เดี๋ยวฉันก็จะพาไปดูในเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนมาแล้วพอดีเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพวรรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ
สวัสดีค่ะ คุณม่อนค่ะ
เป็นไงบ้างคะเทรดเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้เทรดเหนื่อยไหมคะซื้อขายกันสนุกไหมคะ
<laughs> วันนี้นักลงทุนจริงๆวันนี้ไม่แรงอะค่ะจะแรงกัน
อ๋อ ศุกร์
วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะค่ะแหมไม่ได้คุยกันเลยนะวันศุกร์ไม่งั้นได้มันกันต่อวันเสาร์
โอ้วันนั้นมันมากค่ะ เหนือความคาดหมายเพราะว่าตอนช่วงนั้นทุกคนมองเทรนด์เป็นเทรนด์ขาลงแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการประชุมของ
<laughs> ลง ใช่
EU เนี่ยไม่ค่อยมีนโยบายที่ชัดเจนเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะเพราะวันนั้นคาดกันว่ายังไงก็ไม่น่าจะเกิน 1585 พอเซอร์ไพรส์ตลาดสามารถตกลงกันได้มีกองทุนมีสภาธนาคารยุโรปมีกองทุนที่จะมาช่วยต่างหากอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะค่ะ
หลายๆอันมามันเป็นการเซอร์ไพรส์ตลาดคิดดูว่ายูโรเนี่ยไม่เคยมีปรากฏว่าแข็งทีเดียววันหนึ่ง
ค่ะ อืม
2.20 ซึ่งถือว่าเยอะจาก 124 เป็น
อ๋อ
127 ค่ะ 4 กว่าๆเป็น
สองสี่
7 ซึ่งถือว่าเยอะมากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็รับข่าวทั้งตลาดไม่ว่าจะเป็นทองเป็นหุ้นเป็น currency ต่างๆรับข่าวทั้งตลาดนะคะ
อืม หุ้นค่ะ ค่ะ อืมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครถือขาลองก็สบายเลยนะคะ
ก็โชคดีมากค่ะใช่ค่ะ
อืม ดีค่ะค่ะทีนี้กรอบในสัปดาห์นี้ต้องติดตามอะไรอีกคะ
เรามองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมี สิ่งที่ต้องจับตามองอยู่หลายเรื่องอย่างเช่นวันพฤหัสเนี่ยจะมีการประชุมของ ECB ซึ่งจะเป็นดอกเบี้ยนโยบายของทางซีกยุโรปซึ่งมีการคาดการณ์ว่าน่าจะลดลงประมาณ 0.25 ถ้ามีการเป็นไปตามคาดการณ์ก็คงจะไม่เห็นอะไรต่างกันเท่าไหร่แต่ถ้าผิดการคาดการณ์ก็อาจจะเห็นการเหวี่ยงของทองคำในวันเดียวกันเนี่ยก็มีการแถลงการของธนาคารกลางยุโรปอาจจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการทำสหภาพธนาคารเพิ่มขึ้นก็ได้อันนี้ต้องจับตามองอะค่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็วันพฤหัสมีไฮไลท์อีก2ตัวคือการจ้างงานของ ADP ซึ่งเป็นซีกอเมริกา
อืม
กับการสต็อกน้ำมันเพราะฉะนั้นในวันพฤหัสวันเดียวจะมีไฮไลท์ทั้งหมด4ตัวส่วนวันศุกร์เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตรครั้งเดือนที่แล้วที่มีการประกาศออกมาแล้วพลิกโผก็ทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอีกประมาณ50เหรียญเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนต้องจับตามองว่าไฮไลท์เด็ดสุดของอาทิตย์นี้คือวันศุกร์ค่ะ
อ๋อถ้าเก่งนี่ต้องเก่งวันไหนคะ
เก็งได้ทุกวันค่ะแต่พูดถึงว่าถ้าลุ้นเยอะก็จะเป็นวันศุกร์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าการประกาศการจ้างงานออกมาเนี่ยสูงเกินคาด
ค่ะ ดี ค่ะค่ะ
โอกาสที่ทองคำจะย่อลงมาก็น่าจะมี
อ๋อเศรษฐกิจ
หรือว่าต่ำกว่าคาดโอกาสที่ทองคำจะดีดตัวขึ้นก็น่าจะมีค่ะ
เด้งอ๋อค่ะ อืมค่ะค่ะทีนี้กรอบเอางั้นกรอบใหญ่ๆไว้เผื่อกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ว่าแนวรับค่ะ
แล้วมองกรอบของสัปดาห์นี้เนี่ยก่อนที่จะถึงการประกาศ การประกาศการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยเรามองให้อยู่ที่แนวต้าน 1,640 US ดอลลาร์แนวรับอยู่ที่ 1,580 US ดอลลาร์นี่คือกรอบสัปดาห์นะคะแต่ถ้าหลังมีการประกาศ การจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยโอกาสที่จะย่อลงลึกๆหรือขึ้นสูงๆก็มีแต่ถ้าย่อเนี่ยเรามองแนวรับต่อไปอยู่ที่ 1,540 ซึ่งเป็นโลเดิมซึ่งโอกาสที่จะเบรกลงไปเนี่ยค่อนข้างยากหรือว่า ถ้าเป็น ฝั่งขาขึ้นเนี่ยถ้าเบรก 1,640 ขึ้นไปโอกาสที่จะเห็น 1,700 ก็มีค่ะ
1,700อะไรอะคะ
พันโทษค่ะ
โอ้ยตกใจมันเลย
พัน เกือบถึง 1,700 อาจจะ 1,680 อะไรประมาณนี้ค่ะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้
อ๋อ กระชากไปอีก100 เหรียญนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะก็ต้องดูตัวเลขของอเมริกาเป็นหลักนะคะ
ค่ะวันสุดท้ายนั่นค่ะแต่ถ้าช่วงที่จากวันนี้ไปจนถึงวันพฤหัสเนี่ยก็น่าจะอยู่ในกรอบประมาณ 6-70 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อะค่ะ
ถ้าย่อมาประมาณ50เหรียญก็เข้าไปซัดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะคือถ้ายังไม่ถึงวันพฤหัสก็เชื่อว่าลงทุนในกรอบได้จากวันนี้ไปถึงวันพฤหัสนะคะแต่พอวันศุกร์เนี่ยต้องมองการคาดการณ์ดีๆแต่ใกล้ๆตอนที่จะประกาศตัวเลขก็น่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นถ้าเช้าเริ่มย่อก็จะเห็นได้ว่าโอกาสที่ทองคำจะออกมาเป็นลบหรือเป็นบวกก็น่าจะเห็นก่อนที่ตลาดอเมริกาจะเปิดนะคะ
อืม ค่ะ อืม กราฟของทองคำมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้ทางด้านเทคนิคค่ะ
ปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยยังอยู่ช่วงไซด์เวย์นะคะ
อ๋อถือว่า sideway อยู่
ถึงบอกว่ามีโอกาสกรอบเนี่ยถ้าไม่พ้น
ค่ะ
1,640 หรือ 1,580 ก็ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่ต้องให้เบรก ที่ใดที่หนึ่งจะเห็น ทิศทางชัดเจนขึ้นค่ะ
เพราะตอนนี้เองกราฟทางด้านเทคนิคทองยังก็อยู่ใน sideway แต่ถ้าเป็นหุ้นนี่ไปแล้วนะคะดันกันขึ้นแล้ว
อ๋อค่ะ
<laughs> ยากไหมคะตอนนี้เทคนิค
ทองคำเนี่ยมันยังเกาะไปตาม
ค่ะ
commodity ยังเกาะไปตาม
ค่ะ
headline ยังอีกเยอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่
อืม
ECB ประกาศออกมาว่ามีความชัดเจนอย่างนี้จริงๆแล้วต้องหันกลับไปมองเนื้อของข่าวลึกๆว่าถึงจะมีการจัดตั้งกองทุน ESM ขึ้นมาเนี่ยกองทุนนี้มีต้นทุนอยู่ประมาณ 500,000 ล้านนะคะตั้งสหภาพธนาคารขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้กู้ 120,000 ล้านเนี่ยแล้วจริงๆแล้ว 120,000 เนี่ยมันไม่น่าจะ cover ประเทศที่มีปัญหาทั้งหมด
อ๋อค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าการตั้งโดยที่เอา สหภาพธนาคารมาเป็นตัวกลางเนี่ยแล้วถ้าต่อไปจะมีการกู้มันต้องมองว่าโดยองค์รวมแล้วเนี่ยปัจจุบันมีคนเคลมมีประเทศที่เคลมอยู่ประมาณ5ประเทศ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ถ้ามีมากกว่านี้ หนี้ทั้งหมดเฉพาะสเปนกับอิตาลี2ประเทศรวมกันก็ประมาณ
ประเทศ
300,000 ล้าน
ก็มากแล้วเนาะ
ได้ 3 ล้านล้าน
ค่ะ
แต่กองทุนมีแค่ 500,000 ล้าน
ค่ะค่ะ
ปัญหาที่กองทุนจะต้องไปจัดการต่อไปก็คือว่าจะไประดมเงินที่ไหนเพื่อให้
เออ
cover หนี้ของซีกยุโรปทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ทางซีกยุโรปเนี่ยรับข่าวดีแล้วมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ต้องมองระยะยาวว่าการจัดการแต่ละ step จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่าไม่ใช่การขึ้นถาวรนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะก็ไม่ได้ว่าเป็นถาวรจากรายละเอียดที่คุณพวรรณพูดถึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีความเสี่ยงกันอยู่ในเรื่องราวของยุโรปตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นแค่ประกาศออกมาจะทำนู่นทำนี่แต่ว่าจะทำได้ผลหรือเปล่านั้นก็ว่ากันไป
คืออาจจะ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาระยะสั้นได้แต่ต้องมองระยะยาวค่ะเพราะยังมีอีกเยอะให้แก้ค่ะ
ค่ะ ฟุตบอลโลกเสร็จแล้วก็คงเลิก happy แล้วมั้งคะ
ค่ะตอนนี้คงนักลงทุนโดยส่วนใหญ่น่าจะหันกลับมาลงทุนทองได้แล้วเพราะว่าไม่มีให้ลุ้นกับฟุตบอลแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะนึกตื่นกันดึกดื่นค่อนคืนกันนะคะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ก็เห็นเมื่อคืนนี้แต่เมื่อคืนลุ้นไม่มันนะคะ
เนาะ
ชนะกันหลุดลุ่ยเลยค่ะ
ตะลุมบอลกันไปเลยสเปนชนะเลิศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมได้ค่ะคุณพวรรณค่ะไม่พวกเทรดทองเขาอาจจะลุ้นดูกันดึกก็ได้นะถ้าสมมติเทรดกันวันนี้
ค่ะก็ได้อานิสงส์ค่ะดูบอลไปด้วยลุ้นทองได้ด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะก็มีทั้งมันด้วยแล้วก็ได้ตังค์ได้ทองกันนะเขาได้หลากหลายรูปแบบกับการลงทุนนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่ดาค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะไซด์เวนจริงนะคะกรอบทางด้านทองแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่สามารถที่เข้าไปเก็งกำไรได้ในแต่ละช่วงจังหวะเวลากับประเด็นข่าวฝั่งยุโรปกับทางด้านฝั่งอเมริกาทองนี้ต้องปัจจัยนอกที่เขาคุมตลาดนะคะสำหรับบ้านเราก็ซื้อทองแท่งต้องรอลงหนักๆคอยเข้าไปขยับกันก็แล้วกันนะคะลง